อ่านั่นน่ะเอามาเลย
save ไปก่อน อ่ะ
อาร์ตเหล็กบล็อกหนึ่ง
โอเคก็ ถ้าตามจาก story นะคือเราอะถูกสภามังกรนะ จ้างเราเขาให้ภารกิจเราให้มาที่มิตินี้เพราะว่า มัน ที่มิตินี้มันเกิดเหตุอาเพศ
แหมคนใส่ชุดเกราะ Netherite หน้าวางถังนี่หว่า
ไม่ตายเลย ไม่ตายของไม่ตกไม่มีปัญหา
อืม
เวลไม่ตกด้วย
วางไว้ในบ้านเนี่ย
เฮ้ย <laughs> Do not do it แหม
เราตอบเราตอบ
เพราะว่าที่เนี่ย มันมีสถานที่หนึ่งที่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา ที่ตรง มันจำชื่อไม่ได้จำสถานที่นั้นไม่ได้มันต้องกลับดู part แรก แต่คือที่นี่มันก็มีมังกรอยู่แล้วนะ คือนอกจากจะมีมังกรแล้วก็จะมี สิ่งมีชีวิต
ตอนแรก
แบบยุคดึกดำบรรพ์ด้วยนะ
เขาจะให้สิ่งนี้มานะเขาเรียกว่า เล็กดากอนเอ็ก
เขาเรียกว่าอันนี้
เขาเรียกว่าเล็กดัก
เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าไอ้ Empty Dragon Orb มันทำอะไรได้
เอาไว้จับมังกรป่ะ
ไม่ใช่ไม่โอ๊ย
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวมังกร
อีกยัง
หยุดวิ่งอ่ะโอ้
กู
fuck
เออแต่คนอื่นขี่ได้ ลืมไปปล่อยเถอะ
เดี๋ยว มันปาไม่ได้นะเฮ้ยเชี่ย เอาหายไปเลย what ก็ ต้องเข้าใจว่านอกจากมังกรที่สามารถขี่ได้แล้วยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นในโวนี้ที่ขี่ได้ นะแต่ว่า มันก็จะขี่ยาก
มันจะเชื่องไหม
บางตัวก็เทมได้นะ
อย่างเช่นมังกรตัวนั้นนะที่ผมเลี้ยง
อ่ะไม่ต้องบอกหมดไอ้ map นี้มันชื่อว่า map อะไรเดี๋ยว จะได้หาข้อมูลได้ง่ายๆน่าจะง่ายกว่า
แล้วก็สปาย อะไรเนี่ย
ว่า
ไหนอะไรภูเขาน้ำแข็งไหนอาวิโด
จริงจริง ต้องบอกว่าจริงๆเขามีข้อมูลมาให้แล้วนะไม่ไอ้พวกมังกรนะที่วัตถุดิบที่ใช้เลี้ยงอ่ะเขาบอกมาให้แล้วใน เป็นบอร์ดเลย
อืม
เขาทำอีท่าไหนให้โดนฆ่า
ไหน บอร์ดอยู่ไหน
แค่ไปสบตานิดหน่อย
อยู่จุดเกิดเลย
ตรงจุดเกิดเดี๋ยวพาไปดู นะ เป็นการทบทวนความจำด้วยกันนะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะลืมไปแล้วใน part แรกนะ
แต่คุณก็ต้องจำได้สิครับว่าเกี่ยวกับจอร์จมันเป็นยังไง
จอร์ด เดี๋ยวนี้ไม่ต้องฆ่าจอร์ดแล้วฆ่า raptor แทน เพราะมันมาแบบมันมาหาเรื่องกันทุกรอบเลยอ่ะนี่ก็นี่นะคือ มังกรทั้งหมดในเกม นะ นี่คือมังกรยกส่วนที่เหลือก็คือสัตว์เหลือมาที่ขี่ได้ ตัวอื่นก็จะมี
โอ้
มังกร ไอ้นี่หน้าตาไม่เห็นมังกรเหมือนนกแก้วไอ้เหี้ย
อีกมากมาย ก็มันก็คือมาคอนะมาคอ
โอ้
dragon คุณเคยเล่น Dragon City หรือเปล่าไอ้หมวกแตกเลย ต่อยทีเดียว
อ๋อ
เอ๊ะมันเป็นขนแกะหมดใช่ป่ะ
ซึ่ง ถ้าคุณกังวลว่าจะไม่มีวัตถุดิบไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามีร้านแลกวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้ว ที่ไว้ใช้เลี้ยงเพียงแต่ว่าก็ต้องหามังกรให้เจอก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ที่เราหาเจอแล้วมี ที่บ้านมีไอ้ Rex Dragon นะ Rex Dragon มี ตัวกาเซียที่ใช้ไอ้บอลหิมะเลี้ยง มีกาเซียว
อันนั้นคือน้องผมเค
ใช้บอลน้ำแข็ง
ผมได้
แล้วมีอสุไว dragon ที่ใช้ lapis นะ อสุไว เดี๋ยวนะอ๋อไอตัวนี้ไอตัวสี่ตาที่พอตเตอร์พยายามจะเลี้ยงนั้นมันใช้เนื้อ
แต่เนื้อมันเผาไป
ใช้ ไม่มันเนื้อสดนะ ใช้เนื้อสด
ใช่ไงมันเผาไปแล้วด้วย
ใช้เนื้อสด
เลี้ยงง่ายสุดก็คือไอตัวของไอ้นั่นอะไรวะเล็กดากอนเพราะว่ามันใช้กระดูก ไปฆ่าลิงเอาก็ได้
ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณอยากจะ
พี่พี่ครับ
ไปเที่ยวเดี๋ยวพาไป
พี่พีขโมยได้ไหม ขโมยได้ไหมในเนี้ยในเคทั้ง
ได้เหรอทุบไม่ได้ เนี่ยทุบกระจกไม่ได้ เขากันเราโกงมากเลย แน่น่าเสียดาย
ผมขโมยไปนานแล้วนะ
ถ้าขโมยโอ๊ย
อันนี้คือจุดกำเนิดของเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของความ หันษา ตาย โอเค
นี่ก็คือเราจะได้มังกรมาฟรี ได้ไข่มังกรมาฟรีเป็น
เป็นไข่ตัวเนี้ยเป็นไข่ตัวเนี้ยไข่เวก
เล็กดากอน ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเลย แล้วเราจะได้ไอ้นี่
โอเค
อืม
เขาเรียกว่า
ก็
Hatching Crystal เอาไว้
เลยต้องใช้กระดูกในการเลี้ยง
พอใช้ มันจะ ดีเลย
ไม่ต้องห่วงนะกระดูกมีเยอะที่บ้านอ่ะ จริงๆมันไม่ใช้หนึ่ง
นี่ฮะ
stack ด้วยซ้ำอ่ะมันใช้แค่แบบ ครึ่งหนึ่งเลยมั้ง เลี้ยงแค่ครึ่งหนึ่ง
เราสามารถขี่ได้
ส่วนร้านอื่นๆก็จะเป็นมีร้านอาหาร ร้านขายอาหารร้านขาย saddle lead
แต่ถ้าอยาก
อืมก็
ก็ saddle นะฮะ saddle
energy มังกรเดี๋ยวนะมันใช้ทำอะไรวะ Empty Dragon Orb แลกมาแลกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว เพราะว่าเผลอปลาเล่นไปอันหนึ่งอะ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวไปซื้ออาหารมัน
ตัว
อาหารหมด
เอ้ยพี่ขุดหลังคาเอาไม่ง่ายกว่าเหรอเรามาทำเป็นขนมปังกินอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะอาหารเราเยอะๆ
เดี๋ยวทำเตียงสีแดงไว้ให้เดี๋ยวนอน
ได้เค้ก4ก้อน
ผมอะ
โอเค เก็บไว้ก่อน
แต่อาไปหาวุธ ต้องไปซื้อวุธบ้างชุดเกราะบ้างแล้วเฮ้ยนี่มันขี่ได้ปะวะ ไอ้นี่
ขี่อะไรวะพี่ไม่เคยลอง No you can
ไม่ได้อะโอ้ อะไรวะสัตว์จะตั้งชื่อว่าคาแม็กก็ได้
คาแม็ก มีป้ายชื่อก็ไม่มี
ซื้อชุดโอ้ ไม่ได้พกเงินมา นี่บอกครอบโคเนี่ย
บอกเอาไว้ก่อนนะว่า Netherite มันอันนั้นไม่ได้นะเอามาหลอมกับไอ้อัปเกรดไม่ได้ต้องหาเอง หาจากหีบ
เพราะกูลองมาแล้วเนี่ย
โอเคลองมาแล้วไม่ได้
อย่างนี้นี่เอง
จะว่าไปแล้วไม่เคยอ๋อ ตอนนี้เขาหยองของฟรีมาแล้ว
นี่กูดู
What the
ดีไงวะ
fuck
คุณอยากได้ของฟรีเอานี่ไป
เดี๋ยวกลับบ้านไปคราฟเตียงก่อนนะ
แล้วก็เลือกซื้อละ
มันซื้อไม่ได้อะ ซื้อแล้วหาย
ทำไม
เงินไง
ซื้อไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ก็เขาไม่มีเงินไงก็รู้นี่
ก็ให้เงินไปแล้วอ่ะ
ใช่มันซื้อไม่ได้ ไหนเห็นไหมของมันเข้าตัวแล้วมันก็หาย
เอ้า
มันบั๊กอะ
เฮ้ย บั๊กหรือเปล่า
อุ๊ยโอ้
ไม่เพราะเราไม่บั๊กนะ คุณจะบั๊กคนเดียว
น่ะ มันเข้าตัวแล้วก็หายแล้วตังค์ก็กลับมา What the fuck เชี่ยหลอน
อะไรคุณ
หลอนแล้ววะเอาหรอ หลอนแล้ว
ไปไหน
เราหย่องอันนี้กลับบ้านกันเลยดีกว่า ไหนก็มีอันหนึ่งละ คุณมีสองอัน
แล้วก็ตรงบ้านเราจะมี
โอเค
มักก็คือร้านค้า
คุณหลอนหรือผมแหลกไอ้เหี้ย บอกกูที
ไม่รู้อ่ะคุณก็พยายามแลกไปกันผมให้ไปแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปฟาร์มก่อนโอเค time to build a wall man
มีพวก ปู ปูจนสโตนคริสตัลสติกกี้คริสตัล อันนี้ของทะเล ใช่พวก ของไม่มี รถเทบันได
แล้วรอทำฐานที่มันได้ไปสำรวจทีเดียวเลย เสียงอะไรเสียงอะไรโอ๊ย fuck get the fuck out of my house อุ้ยเชี่ยลิง โอเค ก็แต่ดีไดโนเสาร์ใคร อยู่ข้างบ้าน
ผมเป็นของผมแหละ
จริงๆมันต้อง warp ไปอะตัวเนี้ย เพราะตัวเนี้ยเป็นตัว warp อารมณ์เหมือนกับสุนัขอะ
โอนให้เนื้อไป
อ่าแลกไม่ได้ช่างแม่งเปลี่ยนละ
โอนไม่แค่โอ้มา
แต่เราต้องแลกให้เขาเองละเพราะว่าเขาทำไม่ได้
เดี๋ยวไปแลกให้กันเดี๋ยวกูอยู่ใกล้สุดละ
ไป อันนี้เป็นเคสพิเศษนะ disable person
ไม่นะบอกอยู่ๆเงินในตัวก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะ
เอาความจริงน่าจะตกปลาเอาก็ได้นะ
เอาบอกอยู่ๆเงินในตัวเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย คุณจะตกปลาป่ะ ฟาร์ม saddle
เอาปูนเอานี่ไป
ชัด
ไอ้การที่ตอนนี้ที่หาได้คือแค่การ
จริงๆความสูงสัก สองแถวก็พอมั้งเพราะว่ามัน ไม่รู้ลิงมันปีนได้ปะไง
ลิงปีนได้แล้วนี่
ลิงปีนได้งั้นต้องสามมาเดี๋ยวมีแผนอยู่ว่าเราจะทำให้มันแบบให้ลิงปีนไม่ได้อะเดี๋ยว
โอ้
มีแผนที่จะทำตรงนี้อยู่
สแลบเนี่ย ให้เป็นสแลบอะ เพราะว่าพวกสแลบมันลิงมันปีนไม่ได้
นี่คือมีแผนอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแลกไม่ได้เหมือนกัน
สูงแค่นี้ก็พอ
ทำไมมัน
ให้มันสามแถว
เออนั่นแหละ มันแลกไม่ได้ไง
เหี้ย เหี้ย saddle หมดหมายความว่าไง
มีแนวของ จริง
ใครแลกแซโดหมดเนี่ย
แล้วเงินที่กูเตรียมมาไว้3ชุดหายไปไหนวะ
มันบั๊กนั่นแหละที่ เงินนะบั๊กใช่ไหม ต่อ stack อยู่ๆ
กัน
stack ก็หาย
เอาไงดีวะแย่แล้วไม่เจอเคสแบบนี้
อ่า
วันก่อนไม่เป็นนะ
เออ
เมื่อกี้ก็ยังอะไรได้ปกติเลย
ผมยังแลกไม่ได้อะ
มันคุณแลกอะไรไปอะเมื่อกี้
ก็แลกพวกอาหารไปอ่ะ ก็ได้ปกติ
แต่ร้านอาวุธแม่งแลกไม่ได้อะ
อาวุธ saddle ผมแลกไม่ได้เหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวรีโวใหม่ ตอนนี้ต้องรอไอ้นี่เอาไม่ต้อง
ครับเลยได้ปกติ
ระวังข้างหลัง
ได้ปะ ยังได้อยู่เลย อะไรอย่างนี้ครับอยู่เหมือนเดิม
นี่คือจะหาอะไรนะ
ไม่ก็ลองก่อน
โอ้ย
ก็แมปบาร์มันปกติใช่ไหมแต่ทำไมมัน แลกของไม่ได้
ลองมาแลกตรงนี้ไหมล่ะแลกตรงตลาดนะลอง test ดู
เหมือนเดิมเนี่ย
ตามมาตาม
อ๋อเหมือนเดิมเอ้า เดี๋ยว ต้อง test กับตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราขอ test ด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราสองคนละปุ่นเลยลองดู
ทุกอย่างเรียกได้หมดเลย
ฮะ
ขึ้นให้แรกเลย
ไม่คุณลองแลกดู
อ่ะขอเรียน
ลองดูที่คุณด้วย
อ่ะโอเคไป
ไม่ได้กูใช้ระบบตกปลาแทนแล้วนะ
อ่ะไปขึ้นไป
เออไม่ต้องหย่อนให้หมดไม่ต้องหย่อนหัวใจเย็นไม่เอาไม่ พี่ไม่ต้องการเว้ยแค่ให้ test เก็บไปเอง
หัว
ปูนได้นะ test แล้วปูนได้
กูได้
แลกได้ปกติ
แต่ ผมกับอาร์ต
ส่วนผมก็ เย็บปกติ
ปกตินี่คือทุกร้านเลยว่างั้น
ใช่ทุกร้าน
What the fuck
แสดงว่ากูกับอาร์ตเท่านั้นใช่ไหมที่ยิงแรกไม่ได้
อ่ะ
โอ้ชิ
ต้องลองเอาเหรียญไปรวมกันหรือเปล่าถ้ามันรวมกัน
ไม่แต่กูสาบานได้นะตอนเริ่ม
พัด
เล่นครั้งแรกอะ ยังแลกได้ปกติ
อันนี้เราถือว่ารีโวแล้วนะ เฮ้ยตัวนั้นมันเดี๋ยว ไอตัวนั้นแหละที่มันดอกเพชร ตัวเนี้ย แต่มันเป็นตัวพันฮอสไทน์
What the fuck และลิงเข้ามาได้ยังไง
ขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย
ดิโลเหรอ
โอ้กอดโอ้กอดโอ้ โห
อันนะดิโลมันตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่มีเหรียญเหรียญบักแดกไปแล้วเหรียญหายไปแล้ว
อุ้ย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  อ้าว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 ตาย โอ้ยดอกไปเท่าไรด้วย
ดิโลตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอเค
แต่มันไม่ดีอ่ะ
เอ๊ะ
เสียดายอ่ะเพราะมันขี่ได้อ่ะแต่เมื่อกี้เดี๋ยวคือ ปุ่นตีไปแล้ว
อะ
เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้นี่แต่เกิดน่าจะยาก
มันเกิดยากไงก็เลยรู้สึกว่ามันแร ไม่เป็นไรเราเลยฆ่ามัน ล้างแค้นนะล้างแค้น ฆ่าไอ้ตัวนี้ด้วยนะเพื่อล้างแค้น ตีปูนหนึ่งทีล้างแค้น
เอออาร์ตมัน
ข้ามเลยข้าม
เลี้ยงไดโนเสาร์อยู่แล้ว
เลือกเลย ผมขี้เกียจกินข้าว
แค่อยากจะรู้ว่า
เขาตีไดโนเสาร์จะตายแล้ว
โอเคตี
แซนซอรัสเอ้ยมันใส่ของได้ด้วย
ฮิวก็ไม่ได้ด้วย
ใช่
มันสามารถใส่อะไรได้ด้วยไอแซนซอรัส
ฮิว
เดี๋ยวเอาจริงอ่ะ
กด E เพื่อเปิดกล่อง
เนี่ยมันมี
เดี๋ยว อันโนน อัน
มันฮิวได้
ใส่ของให้ด้วยเหรอ
เอาไอ้นั่นกิน
ว่า โอเคเป็นสิ่งที่ดี
แล้วมันก็จะว่าตามผม
เอาติดเบิร์นอีกอ่ะ
Burn baby burn you know
ไหนๆก็จะตายแล้ว
โอเคตอนนี้สถานการณ์มีปัญหานิดนึงนะ
ไปนอน
สำหรับ สองคนนะที่ไม่สามารถแลกอะไรได้นะผม
ผมไม่ได้แคร์นะผมมีเซฟเซเดลอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราที่แลกได้ปกติก็ต้องช่วยเขานะ
อืม
save ก่อนนะ save ก่อนเดี๋ยว phantom เกิด
ไม่เป็นไรงั้น ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก็
ผมมีวิธี
เดี๋ยวเนี่ย ที่ขุดดาบอะไรก็คราฟเอากันจากเพราะมันมีเหล็กอะ คราฟไปกันนะส่วนนี้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้ไม่ได้อะแย่จังเลยอะ
มังกรคอยาวอาร์ตไปเอาปะคนละตัว
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อ โอเคมีคิดแผนเหรอคิดแผนเหรอสำหรับการทำทางเข้าตรงกำแพงโอเค
ไป
ถ้าอย่างนี้ได้อยู่
ตัวไหม
แต่เดี๋ยวรอ อันนี้นิดนึง หรือว่าจะทำเลย ไม่ได้ต้องสาม ต้องรอให้มันให้ตรงนี้เสร็จก่อน ต้องเป็นสามแถวแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นกำแพงอันนั้น เป็นบล็อกกำแพง ทีนี้ก็
ทำไมมันใช่วะ
เราจะไม่ต้องอันนั้น ไม่ต้องเปลือง อันนี้อะไรอะ
แบบนี้
โอ้ย
เขานั่ง
โมเดลอัดหน้า
หาผมไม่เจอหรอกนะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นตัวเนี่ย โอ้ย
เออเดี๋ยวเราจะจับเสือเขี้ยวดาบยังไงเซเวอร์ทูธ ว่ามาสิ
ก็มันต้องเข้าใจนะว่าอารมณ์ของเสือเขี้ยวดาบมันไบโพล่านะ
อาร์ตเพนกวิน เพนกวินกัน
อากาศ
อย่าไว้ใจมันมากคือคุณคิดว่าคุณเทมันแล้วใช่ไหม no
ไม่เคยไปถึง location อื่น
ว่าเราตีเยติไม่ได้
เนี่ย
เออไปแล้ว
ว่าอาร์ต
เขาไปไหนวะเนี่ยอาเนี่ย
แล้วผมยิ่งเลี้ยงที่ไป
เจอแล้ว เจออาร์ตแล้ว เจออาร์ตแล้ว
เขาไปเดินเล่นอยู่ที่ไหน
ถ้ำเยติพี่
เย่วันก่อนน้องคุณก็ไป
Hitbox อยู่ข้างล่างโอเค ปัญหาคือหา hitbox ไม่เจอเนี่ย
นี่ก็บอกเขาว่าอย่าเพิ่งทะเลถลายเพราะว่าตากล้องกำลังนี่อยู่เดี๋ยวเกิดไป trigger boss fight เลยขึ้นมาเดี๋ยวตามไม่ทัน ถ้าเบิร์ boss fight มีแค่ตัวเดียวในโวนี้ จบเฮ
ถ้าดูจากตรงนี้แล้วไม่น่าจะตัวเดียวน่าจะเป็นแสน
อยาก เฮ้ยอยาก
เป็นกรงสปาวเยติ
ไม่ <laughs> ไอ้ fucking monkey จะคิวอีก เดียวมากลิงแต่ไม่จำเป็นขนาดนั้นโอ้
มันคือมง ตรงสบาวเวนติไง
เยติสัตว์เยติ
ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เวนติ
แต่ก็ดีก็ถือว่าเราพบ ไอ้นี่นะวิธีฟาร์ม diamond แล้ว
เอ๊ะทำไมหน้าตามึงไม่เหมือนเยติเลยวะ เอ๊ะ หน้าตาแปลกๆไม่เห็นเหมือนเยติเลย
ไม่อาร์ต
ดูหนังดิ ไอหนังนี่ส่วนใหญ่ได้มาจากเสือนะ
ไม่ใช่
หนังเยอะมาก โอเคตอนนี้เผาหินเสร็จแล้ว
ว่า
อย่าพยายามไป trigger อะไรนะ
ไอตัวนี้เป็นเชื่องแล้วอาร์ตมันขี่ได้เนี่ย
trigger
มันเชื่องแล้ว
แบบ boss fight อย่าพึ่งนะ
ไปเลย
ก็แบบไม่พอ
เดี๋ยวไป
ไปเลย
trigger boss fight ขึ้นมานี่หาแตกเลย
เออ ไอ้เหี้ยมังกรน้ำแข็งเหรอ
ก็แย่มังกรน้ำแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตัวจะแตก
ตาย
ไม่ตายโอ้ยแอปเปิลทอง เฮ้ยบอย
53พอปะ
จับไงอะ
น่าจะพอน่าจะพอ โอเคมีแผนละ
อะไร
หายไปแล้ว
เดี๋ยว นี่กูโผล่ไหนเนี่ย
ลงลาวาแล้วหายไปแล้วบิง
อ้าว
ตั้ง
ชิบหาย
เอ้า
โดนบริงเหี้ย
กูโดนพี่พีพี่ผมจับได้อะไรไม่รู้ ผมลองขว้างไอ้นี่ไปดู
ก็ตาย
ไม่ดู นี่
แสดงว่าดาก็เอาคุณจับอะไรมาได้ใช่ไหม
ใช่
มันคือตัวอะไร
ไอ้เมื่อกี้มันคือมังกรน้ำแข็งนะ ใช่แล้วมันตกลาวาแล้วก็
แล้วผมก็หายตัวไปเลยแล้วอาร์ตมันก็เห็นผมหายตัวไปแล้ว
อ่า แล้วก็โดน trigger แล้วมันก็ warp ไปเลย
ด้านล่างเหมือนเห็นเป็น command block อะ
ใช่ command block เพราะว่าถ้าลงไปมันจะ
โอ้
trigger ไอ้ trigger ลาวา damage หนักมาก
อ๋ อ
damage trigger ที่ลาวาทำจะหนักกว่าปกติประมาณ3เท่ามั้งที่โดนไป
ก็ เขาไม่อยากให้พวกคุณลงไปไงลงไปก็ตายอยู่เลย
เอาไปอาร์ตเอาไปกูให้ไป
การตีตาย มึงหยุดขึ้นมาด้วยโอ้ยกูไม่ได้ขี่ไอสัตว์ Fuck Get the fuck away out
กิน
ไม่นะลิงกูไอ้เหี้ยลิงกูตายเลยนี่ โอ้ย
เออ fuck
อะไรเกิดขึ้น
เออ
เฮ้ยผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
ทำไมผมแปลกใจทำไมมันคือตัวอะไร
บ้านผมโต
ฮะไม่รู้
หน้าตาเหมือนดีโลแต่ทำไมมันตัวใหญ่จังเลย
มันมีเพื่อน
ถ้าว่าจริงๆมันคือดีโลทำไม
นะ
ลูกมันอยู่ไหนอะไหนลูกเวอร์ชันลูก
มันเหมือนดีโลที่
ไหนลูก
โอ้ย
หน้าตาเหมือนดีโลที่รวมร่างกับมังกรเลยแต่ตัวใหญ่ชิบหาย
แกะมาเลย
ไอ้นี่ไม่จับเฉพาะมังกรไอ้ไดโนเสาร์มันจับไม่ได้
มันจับเฉพาะมังกรมันไม่จับไดโนเสาร์นะใจเย็น อุ้ยตาย
เวียงเหรอเนี่ย
มันเกะกะเนี่ยนี่ กำลังนี่อยู่ โอเคน่าจะไม่พอวางเพิ่ม
ได้แล้วก็เนาะไม่
มันไม่มี saddle แล้วมันคุมไม่ได้ เดี๋ยวไปเอา saddle ของอีตัวนั้นมาให้กัน เดี๋ยวจะเร่งด่วนให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแลกให้ถ้ามีปัญหา
มวย saddle จากสเตวีพีได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยลิง
อย่างเงี้ยเหรอ
แกนี่มัน เยอะจริงๆเลย
saddle น่าจะควรขาดได้
โอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบพื้นฐานก่อนนะเพราะว่าเราอาจจะไม่มีเวลามานั่งตกแต่งอะไร แค่ทำเป็นฐานกันไม่แบบมีอะไรเข้ามามากกว่านี้ก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับ
มีคุณกำลังไปที่
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
อยู่
ทำเป็นสี่ด้านเลยนะ ผมตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะวางไง โอเค
เดี๋ยวนี้กูโผล่มาไหนเนี่ย กูโผล่มาที่เดิมอีกแล้ว
ตกลูกตายได้ไง
พวกคุณกำลังทำอะไร
จับไดโนเสาร์ไอ้มังกรที่มันเกะกะ
อ๋อ โอเค ไม่พอ ถ้าอย่างนี้ต้องนั่นอีก
ผมก็ได้อะไรมาเยอะเลยอะ แสดงว่าผมสามารถจับ มังไดโนเสาร์ของคุณได้มังกรของคุณได้
มันไม่พอปุน มันไม่พอต้องเผา
ไปขุดให้ไหม
cobblestone มากเลย
ไปขุดเนาะ
พูดอะไร
cobblestone เนี่ย
อ๋อไม่ต้อง
ไดโนเสาร์โอ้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 ย
มันไม่พี่คิดว่าไม่ต้องเพราะว่า เดี๋ยววางนี่เสร็จก็น่า จบครับ โอ้ย
เดี๋ยวไปไว้ด้านนอกก่อน
ตกใจ <laughs> หัวเต็มหน้า คุณช่วยย้ายไปที่อื่นนะฮะ พี่มอยไม่เห็นแล้วโอเคขอบคุณมาก
ย้ายส่งผมไปแล้ว
ฆ่ามาได้ไหมเนี่ย
เอาอย่าฆ่าก็ตามใจไม่ใช่ของพี่
ตาม
<laughs> ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่พี่เลี้ยงนะ ใบสั่งฆ่าอนุมัติ อย่าเพิ่งไปไกลล่ะ อย่างนี้กันโอเค อย่างนี้ได้ปะ อย่างนี้คือเอาใจไม่ต้องทำเป็นแบบบันไดขั้นแล้วจะทำเป็นบันไดลิงก็
ว้าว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  what the heck man
แล้ว ออกไป อย่างเงี้ย
ว้าว Wither Skeleton what the heck man
ได้ปะ
ใช่นะ
ได้ปะโอเค แรปเตอร์กูรู้มึงปีนบันไดขึ้นมาไม่ได้เว้ยกูจะแก้เผ็ดมึงก็ทำบันไดลิง
โอ้ name tag
ตอนเครื่องจักร
name tag ด้วยมันมี name tag ด้วย
โอเค
ต้องเป็น Dinner Bone แล้ว
อ่ะ
name tag
เอ้า
เผื่อ
อ๋อเผื่อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับกูอี
อ๋อมันก็ขึ้นได้เลยเนี่ยเอามันก็
กูด้วย
ต้องกระโดด อ๋อนี่คือเผื่อลิงปีนขึ้นมา
ต้องกระโดดไง
โอเค
เผื่อมันแบบอยู่ติดกันแล้วมันก็อยู่ดีมันก็กระโดดมันปีนบันไดได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันดัดกัน
เข้าใจละเข้าใจละ ด้านหลังตรงนี้ก็โอเคอย่างนี้ โอ้ฟักฉันถูก โอเคถูกนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ออกทำเข้าออก3ทางก็พอเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวแผนว่าจะทำอื่น
โอ้แถวนี้มัน block of iron เป็นแสนเลย เล่นแม่ง
เขาอยู่หมู่บ้านใช่ไหม
เต็มครับ
นะหมู่บ้านไหน
หมู่บ้านแรกอ่ะหรือเขาไปเที่ยวที่อื่นแล้ว
เขาไม่ใช่ที่อื่นแล้ว
ผมไปเที่ยวที่อื่นแล้ว
ว้าวกลับมายิง
ฉีต้องไปตามหาเขานะ
ลงไปเองก็ได้
ก่อนที่เขาจะพลาดท่าไปทิกเกอร์บอสขึ้นมา
อันนี้ผมจะทำอะไรอย่างนั้นนะ
เออ
เคยเห็นด้วยเหรอ
มันพากันได้มันพากันได้ แบบแค่เดินไปแล้วบอสก็เกิดอย่างเงี้ยคือเคยเดินเข้าไปแล้ว
อาร์ต
เล่นเกมอื่นอ่ะ
เกม Minecraft อ่ะการที่บอสจะเกิดต้องมีเงื่อนไขในการเรียกออกมานะถ้าจะไม่ผิดส่วนมาก
อาร์ต อาร์ต อาร์ตมึงไปทางไหน
แหม
อาร์ตมึงไปทางไหน
มันไม่ใช่ไงพอตเตอร์จำได้ใช่ไหมไอ้แบบที่แล้วอะ เดินเข้าไปมันก็ trigger
ดากอนอฟทำอะไรได้เนี่ยว่ามาสิ
ก็ปาใส่มันก็จะเหมือนเอาไว้เก็บมังกรอ่ะ
ไม่เอา ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอกูเคยทำให้ดูแล้วอะ
ปลาใส่
แสดงว่าเขาไม่มีเดี๋ยวแรกให้
แต่มันจะ
มีในมือเนี่ยแหละ
ก็ปาใส่ไปเลย
ขวาปลานะ
เออที่ขวาเพื่อปลา
ปลาไม่ได้คลิกขวามันคือการขี่มังกรอ่ะ
ขี่แล้วก็ปลาไป
ใกล้เกินไป
ขี่พร้อมปลาปลาพร้อมขี่
แล้วแสดงว่าน่าจะใกล้เกินไปเพราะว่ามันก็เป็น trigger
ผมอยู่ไกลประมาณ100 เมตรแล้วเนี่ย ไม่ได
ไป้ตามหาเขาก่อน เอ้ยเราไม่เคยเดินมาแถวนี้ด้วย
เออ โอเคเฮียวิ่งกลับไปแลก saddle ก็ได้ยอมแล้ว